สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมา เป็นการตอบคำถามนะครับพอดีมีเพื่อนๆเราที่เรียนในคอร์สนะครับถามมานะครับว่า พอเราใช้ธีมนี้แล้วนะครับแล้วเวลาเปลี่ยนตรงโลโก้นะครับมันดันไม่เปลี่ยนตามนะครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็มีวิธีการแก้ไขยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีวิธีการทำให้ดูเนาะแล้วก็ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้เนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคอร์สนี้นะครับก็คือผู้ที่ลงทะเบียนเรียนอันนี้นะครับทำเว็บสวยแบบด่วนด้วย WordPress นะครับตอนนี้ก็600นะครับรู้สึกของ Udemy เขาจะมีราคาอัปเดตบ่อยๆนะครับบางทีก็300กว่าบาทบางทีก็600นะครับแต่ว่าราคาก็ไม่แพงนะใครอยากไปสนับสนุนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ <laughs> มาดูวิธีการกันเลยนะครับก็ไปที่ตัว Customize นะครับตรงนี้ ก็คอยเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนโลโก้นะครับแต่ละธีมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเนาะว่ามันต้องทำยังไงนะครับหรือว่ามันมีวิธีเปลี่ยนตรงไหนนะครับอันนี้ก็จะ มีวิธีเปลี่ยน แบบนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆทำตามได้เลยเนาะก็ไปที่ header นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัว site identity นะครับสังเกตว่าผมเนี่ยทำการอัปโหลด ตัวโลโก้ไปแล้วนะครับแต่ว่า ทำไมมัน ไม่เปลี่ยนนะครับก็จะมีอันนึงก็คือตรง different logo นะครับตรงนี้เราไม่ใช้เราก็กดปิดไปนะครับแล้วกด publish นะครับ ได้แล้วนะครับแบบนี้แบบนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับแล้วจะทำยังไงดีนะครับ ก็ให้เราไปที่นะครับกด back ไปทีนึงเนาะแล้วก็ไปที่ตัว transparent header นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับกด remove ออกเนาะ แล้วก็ ที่จริงพอกด remove ออกนะครับเขาก็น่าจะมาแล้วนะนี่เห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้เป็นการบอกว่าในกรณีถ้าสมมุติว่า เป็นเราเลือกได้นะว่า enable on desktop หรือว่าเป็นอะไรนะครับเช่นถ้าเป็น desktop เอาโลโก้นี้มาแสดงถ้าเป็น mobile เอาโลโก้นี้มาแสดงเห็นไหมครับหรือว่าจะทั้ง desktop กับ mobile เอาโลโก้นี้มาแสดงนะครับ ก็มีวิธีการเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตรงนี้นะครับสามารถใส่ภาพได้หรือว่ากดไม่ใส่ก็ได้นะเอาลองกด publish ดูก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะก็กดปิดไปนะครับ ทำแล้วอย่าลืมกด save ด้วยนะ นี่เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนโลโก้เป็นของเราได้แล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยู่ในคอร์สนะครับสนใจนะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ถามกันเข้ามาได้นะครับธีมนี้ก็สวยดีนะครับแล้วก็ สอนทำอยู่แค่600เองอุ้ยขายเก่ง <laughs> โอเคนะครับก็ถ้ามีคำถามก็ถามกันเข้ามานะครับก็ขอบคุณด้วยสำหรับคำถามนะครับผมจะได้เอามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ถามเลยผมก็คิดว่ามัน ผมสอนดีน่าจะเข้าใจแล้ว <laughs> ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามมาได้นะครับผมก็ยินดีตอบเนาะเพื่อนๆเราจะได้รู้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ